สวัสดีครับผมทุกคนก็วันนี้อยู่กับผมครับ เอส เค Dome Gaming นะฮะ ก็อย่างที่เคยบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะที่ผมอ่ารีวิว Thai Burning Gundam นะ ก็สำหรับ อี พี ที่แปดนี้ผมจะมารีวิวอ่า TRANSIENT นะฮะ Gundam ก็เป็น นี่นะ ทำไมทำไมไฟมันไม่แจ่ม โอเค ทำไมมันไม่ค่อยแจ่ม มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ค่อยแจ่มเออมันไม่ค่อยแจ่ม ก็นี่นะฮะ ก็เขาบอกมีอะไรหักบ้างเนาะ มีชิ้นส่วนหักบ้างก็นี่นะ นี่ผมแกะออกมาแล้วก็แยกรู้แล้วว่าตรงไหนหักอะไรยังไง มีอันนี้อันเดียวนะที่หักไอ้เคียวเนี่ย อันนี้เป็นมือนะมือหลวมอะผมลองผมลองผมลองใส่แล้ว ก็ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาประกอบ รวมร่างให้ทุกคนดู เออนะก็ เรา ตรงนี้นะทุกคนที่มันหักไป นี่เลยที่มันหัก ผมจะต้องซ่อมมันนะตอนนี้แค่รีวิวคร่าวๆนะทุกคน ก็เป็นอ่า อี พี ที่แปด slash สองแล้วกัน เนาะ เฮ้ย อี พี ที่แปด หนึ่ง slash สอง เออ ก็ส่วนอีกอันส่วนอีกอันนึงคือเราจะ ดูตอนที่มันเราตอนที่เราเออตอนที่ผมทำเสร็จแล้วเนาะก็ ต้องตัดเส้นใหม่ทำอะไรใหม่ขัดรอยต่อเนาะ เราจะเริ่มประกอบจากส่วนนี้ก่อนเลย อึ๊บนี่ อีกชิ้นนึงอยู่ไหนนะ อยู่นี่นี่เอง สวยงาม โอเคนะทุกคนก็ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จแล้วมันก็จะได้รูปทรงประมาณนี้เลยนะครับ อ่า Transient ตัวนี้สวยมากเลยนะทุกคน แต่ที่ผมได้มานี่เป็นมือสองนะ เป็นอะไหล่เนาะ ส่วนอย่างที่ว่าแหละนะครับ ก็มือมันก็ เนาะ มือมันหลวม แล้วก็อันนี้คือด้านมันที่มันหัก ผมจะเอาไว้ดัดแปลง คลิปหน้าเนาะ หักตรงนี้ อ่า ส่วนมันไม่มี ปีกด้านหลังนะ ปีกด้านหลังนี่ผมก็อาจจะทำเองนะทุกคน ทำมาใส่พอดีว่าผมมีอะไรของ Exia เก่าอยู่ไอ้ที่เป็น ปีกๆด้านหลังอะอ่ะก็ประมาณนั้นนะ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนมือมันเอาเป็นมือของ ผมว่ามันไม่น่าจะใส่ด้วยกันได้นะ ของ เอช จี กับ อาร์ จี อันเนี้ยเป็นของอ่า เขาเรียกว่ามันชื่ออะไรนะผมลืมชื่อไปแล้ว Build เออของ Build Strike Gundam นะฮะ อันนี้เป็นมืออะไรนะผมจะมาลองเปลี่ยนนะก็เปลี่ยนไม่ได้ผมก็อาจจะ เอาของ เอช จี ของ Exia นี่แหละมาเปลี่ยนดู แต่ว่าอันนั้นเป็นของจีนเนาะ ก็เดี๋ยวเราลองเอามาเปลี่ยนดูนะ ถ้าเกิดใส่ได้ก็เอาวันของบิวนี่แหละ หลวมไว้ทุกคน ใส่ไม่ได้ เออ หลวม โอเค ก็ไม่เป็นไรเนาะก็คลิปนี้ ถ่ายแค่นี้ไปก่อน ก็อาจจะยังไม่ได้ถ่ายรูป ยังไม่ได้ถ่ายรูปแบบ เออ แบบนั้นแหละ <laughs> อย่างที่เคยถ่ายถ่ายคลิปคลิปนึงอะเออ ยังคนยังไม่ได้ถ่ายเนาะ สำหรับ detail นี้ก็สวยมากนะทุกคนผมจะ ตอนที่ผมทำใหม่เนี่ยผมจะขัดต่อทำแบบต่อใหม่เลยอะอ่าแต่ว่า จะทำลายใหม่ด้วย สติกเกอร์ก็ พวก เอ็กซ์ สองศูนย์ เอ อะไรพวกนี้ก็จะออกหมดเลยนะ พวกสติกเกอร์ลายน้ำเนี่ยนะ ก็เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยดีอ่ะ อืม แต่ก็คุ้มอยู่นะทุกคน ตัว body ยังสวยเหมือนเดิม มีแค่ ตรงนี้ก็หลวมแขนเนี่ย อ่ะหลวม ก็เราจะต้องทำใหม่ โมเครื่องใหม่หมดเลย นะ ก็จะมาดูอีกทีว่าตอนนี้ผมถ้าผมทำเสร็จหมดแล้วมันจะสวยขนาดไหน ว่ามันจะสวยหรือเปล่า ว่ามันจะปัง หรือจะพังนะฮะ ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ค่อยไปดูต่อกันอีกคลิปที่สอง โอเค จบคลิปแล้วนะครับ